สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับผมไต้ฝุ่นชโนไทยกันอีกครั้งนะครับคลิปนี้ครับเป็นคลิปพิเศษครับจะนำบรรยากาศบางส่วนของการแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียนรอบรองชนะเลิศระหว่างทีมชาติไทยพบกับทีมชาติเวียดนามซึ่งต้องบอกนะครับว่าเป็นการพาลูกของผมนะครับเข้ามาดูการแข่งขันฟุตซอลเป็นครั้งแรกในชีวิตของพวกเขาเลยนะครับก่อนจะไปดูบรรยากาศนะครับผมนำรายละเอียดมาฝากสักนิดหนึ่งครับเผื่อคุณผู้ชมท่านใดสนใจและอยากที่จะมาเข้าชมการแข่งขันนัดชิงชนะเลิศในวันอาทิตย์ที่ 10 เมษายนนี้ซึ่งไทยเราจะชิงชนะเลิศในเวลา 17 นาฬิกากับอินโดนีเซียนะครับส่วนคู่แรกเป็นการชิงที่ 3 ซึ่งต้องบอกว่าตั๋วอันดับ 3 สำคัญนะครับเพราะว่าใครชนะจะได้สิทธิ์ไปเล่นชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายที่คูเวตเป็นการพบกันระหว่างเวียดนามเจอกับเมียนมานะครับซึ่งจะแข่งขันก่อนในเวลา 14:30 น.สำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่อยากมาที่สนามนะครับสิ่งแรกเลยหลังจากซื้อตั๋วเสร็จแล้วตั๋วราคา200 บาทหลังจากนั้นคุณผู้ชมต้องนำ ATK ที่ได้มาซึ่งราคา200เนี่ยรวมกับค่า ATK แล้วนะครับส่วนเด็กนะครับไม่แน่ใจว่าส่วนสูงไม่เกินเท่าไหร่แต่ลูกผมสูงประมาณ130เซนติเมตรนะครับก็เข้าชมฟรีนะครับแต่ว่าจะต้องเสียค่า ATK 100 บาทหลังจากนั้นนะครับเราจะนำ ATK ที่ได้มาพร้อมในการซื้อตั๋วนำไปให้แพทย์ที่อยู่หน้าสนามทางด้านซ้ายมือนะครับเพื่อให้แพทย์ได้ทำการตรวจ ATK ผู้ใหญ่จะเป็นการแหย่จมูกส่วนเด็กจะเป็นการแหย่ที่กระพุ้งแก้มนะครับก็รอผลประมาณไม่เกิน10นาทีซึ่งตั๋วนะครับจะเปิดขายก่อนเวลาแข่งขันคู่แรก2ชั่วโมงนั่นก็หมายความว่าคู่แรกเตะบ่าย 2 โมงครึ่งตั๋วก็จะขายในเวลาเที่ยงครึ่งนั่นเองนะครับหรือ 12:30 น.ซึ่งทุกนัดนะครับจะจำกัดตั๋วเพียงแค่ 1,300 ใบตามมาตรการรักษาความปลอดภัยด้านการแพร่ระบาดโควิด -19 นั่นเองนะครับตั๋ว1ใบ200 บาทสามารถชมเกมได้ทั้ง2เกมเลยนะครับทั้งคู่เวลา 14:30 น.ชิงอันดับ3แล้วก็ดูต่อเนื่องคู่ชิงชนะเลิศในเวลา 17 นาฬิกาได้เลยครับคุ้มสุดๆกันไปเลยเอาละครับก็เกริ่นมาสักพักแล้วเพื่อให้ไม่เป็นการเสียนาฬิกานะครับเราไปชมภาพบรรยากาศบางส่วนในเกมการแข่งขันวันนี้ซึ่งผมมีความสุขมากครับทีมชาติไทยของเราสามารถเอาชนะเวียดนามไปได้3-1 เข้าชิงชนะเลิศได้สำเร็จและหวังว่าเราจะได้แชมป์ด้วยนะครับพร้อมแล้วไปชมบรรยากาศบางส่วนในเกมการแข่งขันนัดนี้กันได้เลยครับ
โอ้เย่ไทยแลนด์ ยิงเลยยิงเลย เฮ้ย แม่งเตะแล้วเกือบแม่น เหลือ1 วิหมดเวลาแล้วลูก ไทยแลนด์ เหลือ1 วิ เตะมาก็จบแล้ว นโมเต้นหน่อยเต้นท่านั้นโชว์หน่อยโซนิกท่าโซนิก เอาเร็ว ไปเล่น ไป
ถ้าไทยไม่เชียร์ไทยแล้วใครจะเชียร์เราจริงไหมล่ะครับคุณผู้ชม ขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันในนัดชิงชนะเลิศสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ